อ้าว สวัสดีกันด้วย ผมม่อนดีวี วันนี้ก็จะมาทำเกม Cat Gamer แล้ววันนี้ ก็รอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรอฟักไข่ให้น้องก่อน มึงต้องทานี่ให้เต็มก่อน บักอันนี้เต็มปุ๊บ มึงค่อยกดตัวนี้ มึงค่อยกระสีไปไข่กระชูในนี่อ้าวสอนน้องแล้ว แล้วน้องผมรีวิวเท่าไหร่แล้ว รีวิว8นะ ผมรีวิว14ที่จริงผมจะ17แต่ผมไม่ได้นะ ผมสมัครใหม่อะเฮียป่าเต็มนะฮะ วันนี้ก็จะไปสู้ลองดู ว่ามันเก่งแค่ไหนกันนะฮะเย็ดเค3เพชร กูไม่มีเพชรที่อ้าว ก็เข้าไปดูสัตว์ว่าได้ตัวอะไรบ้าง เย็ดเค อยากกับหมาไม่แดกควายผมคิดว่ามันน่าจะเรียว17นี้ได้หมดนะยกเว้นไอ้ตัวนี้นี่ ยกเว้นไอ้ตัวนี้นี่ นี่เรียวหยิบไหนวะ ตัวไหนวะ
Yes.
นี่ยกเว้นไอ้ตัวนี้นี่
เพชรหนึ่งเพชร
บอกติงอ่ะ
yes
นี่ตัวนี้มันช่างโหดเหลือเกินกลัวสองตัวเหี้ย
ไม่ใช่ไอเคกดอันใด
ผมจะพาไปดูประวัติของผมกันนะฮะ ได้ทุยตัวยังวะหนึ่งเพชรไม่นะวะเบิ้งกดออก
เอ อ
มันจากเวลามันจากนาทีกูเบิ้งให้2 1 0อ้าวเอาเลยฮะ กดเบิ้งกดใครกดใครมาเบิ้ง
อืม
โว้ ดูประวัติของตัวผมนะฮะมีนี่ ดูไว้เป็นตัวอย่างอ่ะ กระจอกมาก เย็ดเป็ด มีตัวอยู่ครับ อยู่ไหนวะ เอาบอกแล้วกันนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้มันช่างเก่งฮะนี่ผมชอบตัวนี้กับไอ้ ตัวนี้นี่บินอยู่ในไฟ ถ้าหากจะไปสู้นะผมบอกอย่าง อย่าไปสู้เลย มันกระจอก เน็ตช้าแป๊บนึงครับเน็ตช้านะโอ้โห กูอยากดูหนังเสือกไม่กูดูเย็ดเป็ด
Yes so เค้ก
นะ ลุ้นกล่องได้อะไรเพชร1อัน อันนี้กันอันนี้จะได้อะไรไม่รู้นะฮะ อ้าวได้แค่เทศ 2,000 เท่าไหร่ เก็บเกี่ยวให้หมด อ้าว เหมือนกันนะฮะ ไม่อยากจะพูดอะไรมันเฮ้ยกูว่ามัน500แน่ ใช่ไหมครับว่าใครที่เล่นบอกผมหน่อยมัน5โอ้ร้อย แจ๊บๆครับ ฮะใกล้ถึงตัวดอกกุหลาบแล้วนะ อ้าวถึงนี่กันแล้ว อ้าวจะไปสู้กับตัวนี้นะฮะซึ่งเราจะเอาชิงเอาดอกกุหลาบ กูตายมาเนี่ยเฮีย แพ้ไฟฮะ ตายโอ้โหสู้กับอินเซได้ไป2เพชรเฮีย รอแป๊บ โอ้โห ให้กูสู้สัก3ตัวเลยเหรอ เย็ดเค2ตัวรวม1ฮะคิดเอา เติมเย็ดเค แสงก็มีสายฟ้ากูฟาดคงจะไม่เป็นไรนะเฮีย ตายครับโอ้โห ลองดูครับจะได้ดอกกุหลาบกันไหม ได้ใกล้ได้ดอกกุหลาบแล้วครับโอ้โหหัวหน้าบอสเลยเฮีย ตายไหมครับ โอ้ เกือบตายเหี้ยเย็ดเป็ด โอ้ยทำอะไรสะเทือนไม่ได้เลยเหี้ย โอ้ กูแพ้ตัวนี้อย่าแป๊บฮะ เปลี่ยนตัว ตัวนี้ฮะ มากันแล้ว มันเอาวงเวียนมาเล่นกับกูเหี้ยตายเลยสัตว์ เย็ดเค นะฮะมันแพ้น่าจะแพ้ตัวอะไรวะ เอาเพชรกูหายเหรอ บุ้งเบิ้งคิดก็ได้ดอกกุหลาบเราเบิ้ง และอีกบักเดียวชนะบักนี้ได้ดอกกุหลาบเลย
เฮ้ย อายุนี่อยู่แม่นบ่ ไปก่อนบุ้ง
ได้บุ้ง
เดี๋ยวบุ้งขอบุญไปส่งท่านบุ้ง
อ้าวก็ตกใจกันเยอะมาก มีบุ้งเขือเทศผมมี16,000ฮะ บุ้ง ดูเขือเทศกูเลย เย็ดเค เกือบ20,000แล้วไง
จะมา
นะ คราวนี้กูสู้ได้แน่
อีกละ
10ทำไมถึงอัพไม่ได้ล่ะ อ๋อ เอากูซื้อมาแล้ว ทำไม อัพได้ไหมคราวนี้ เย็ดเค หลอกกูเสียเพชรเหี้ย มันรีวิวเท่าไหร่ไม่สู้เรานะ เอารีวิวตัน10นะ แล้วพริกเราล่ะ รีวิว7เองละพริก แล้ว80 10 10แล้ว รีวิว6เอา เย็ดแค่ แม่งเกือบชนะละอีเหี้ยกูลืมอัพเลยสัส ขออภัยด้วยครับอาจจะมีคำหยาบนิดนึง ขอลาก่อนแค่นี้นะครับ